ลิขสิทธิ์ทั้งหมดภาพเนื้อหาเสียงเป็นของช่องเต๋อพาเที่ยวเท่านั้น
All rights reserved by Tothe Travel only.
การ
แล้วควายทุกตัวมี story นะครับ คือผมต้องอ้อนวอนนะครับ ไม่ได้ว่าเฮ้ยผมมีตังค์หรือว่าใครมีตังค์แล้วเดินไปซื้อเขาง่ายๆครับ
ค่ะ
นี่คือมนต์เสน่ห์ของควายงาม
คุณแม่พาชมแม่พันธุ์ไปแล้วนะคะหนึ่งตัวนะคะอันนี้เรามาชมแม่พันธุ์อีกหนึ่งตัวนะคะซึ่งแม่พันธุ์ที่นี่ของกมลพรรณฟาร์ม มีความเด็ดแต่ละตัวยังไงบ้างคะคุณปอม
ตัวนี้
ค่ะ
ความสูงใหญ่
อืม
หน้าเขาครบตามตำรา
อันนี้ชื่ออะไรนะคะคุณปอม
ชื่อเพชรเวียงพิงครับ
เพชรเวียงพิงโอ้โหชื่อเหมือนลูกครึ่ง
ครับ ถ้า ให้ออก
ดำเชียงใหม่
กลิ่นอายสาวเหนือ
อืม ใช่
ครับให้กลิ่นอายสาวเหนือ
นี่ เพชรเวียงพิงอันนี้คุณปอมชอบเพชรเวียงพิงนี่นอกจากสรีระของเขาแล้ว เหล่ากอของเขาด้วยใช่ไหมคะหรือว่า
จริงๆอันดับแรกครับเหล่ากอครับ
อ่า อันนี้เป็นเหล่ากอสายพันธุ์ไหนอะคะ
ตัวนี้เป็นลูกสาวบิ๊กอุทัยครับ
อู้
เป็นลูกสาวบิ๊กอุทัยอีกตัวที่มี ความสูงความยาว
ค่ะ ค่ะ
ลึก ในตัวเดียวกัน
ค่ะ อืม
ครับ แล้วเด็ดก็คือหน้าตา ทางเขา
อืม ค่ะ
ครับ
โหแต่หน้าตาของเขาสวยจริงๆนะคะแล้ว
ครับ
ควายที่นี่ผิวเนียนทุกตัวเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวเรืองแล้วก็มาเพชรเวียงพิงนะคะดูผิวพรรณของเขานะคะนี่อัตลักษณ์ครบทุกอย่าง
ครับ ครบครับ
ไม่ว่าจะเป็นกระดานเขานะคะกระดานเขาของเขานะคะแล้วก็หน้าตาของเขามีความสวยในเอกลักษณ์ของเขา
ถูกต้องครับ
ความสวยความแล้วทำไมถึงชอบสายบิ๊กด้วยคะเพราะว่าเรามีแม่พันธุ์ทั้งสายดาวซีพีแล้วมาสายบิ๊กแล้ว
ครับ
ตัวนี้เราชอบไม่ถึงชอบบิ๊กอีกหนึ่งสายพันธุ์นะคะคุณปอ
คำตอบเดียวเลยครับความอมตะครับ
โครงสร้างความเป็นอมตะ
ครับ
โอ้ อมตะในที่นี้ของคุณปอมจะต้องเป็นแบบไหนอะไรยังไงคะ
คือเทือกเขาเหล่ากอป่าเงินครับ
อืม อืม
ป่าเงินคือควายพ่อพันธุ์คู่บารมีคนอุทัย
นี่นะคะเป็นอมตะในมุมมองของก็คือเรื่องพันธุกรรมของเขานั่นเอง
ครับ แล้วไปดูเลยครับสายรุ่นหลานของเขาที่เกิดจากลูกของบิ๊กอุทัยเนี่ย
อืม
ดังหมด
ใช่และเดินสนามประกวด
ตอนนี้ครับ
เยอะมาก
เต็มที่เลยครับ
ใช่ค่ะคุณแม่ไปลองไปดูงานประกวดอย่างเงี้ยเขาจะมีการเดินสายประกวดสายบิ๊กอุทัยค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเยอะมากๆด้วยอืม
ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ ตัวนี้นะครับคือ ในมุมมองของผมนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นตัวที่ลงตัวอีกตัว
อือหือ
ของบิ๊กอุทัย
ค่ะ
ครับเป็นผลงานที่โดดเด่นของเขาเลย
ค่ะ
เราก็จะมาต่อยอดที่ฟาร์ม
ต่อยอดคือเอาพ่อพันธุ์จากฟาร์มของเราสายบิ๊กในแนวคิดของปอมเพราะว่าเมื่อวานเราได้เห็นพ่อพันธุ์ไปหลายตัวหลายเจลหลายสายพันธุ์มาก
ใช่ ครับ ครับ ครับ
อย่าง เพชรเวียงพิงเงี้ยเราจะใส่พ่อพันธุ์สายพันธุ์ไหนของฟาร์มเรา
ตัวนี้ด้วยเฟรมลำตัวที่สูงยาวละ
ค่ะ
เราจะใส่เจ้าหมู
อ๋อ
เพิ่มกระดูกเข้าไปอีก
ค่ะ
เพิ่มเนื้อเพิ่มโครงสร้าง
การมีพ่อพันธุ์หลายตัวมันก็ทำให้เรามองมุมมอง
ถูกต้องครับ
ออกนะคะว่าอย่างแม่พันธุ์เพชรเวียงพิงอย่างเงี้ย
ครับ
มันขาดตรงไหนเราก็เสริมตรงนั้นแล้วอย่างเงี้ยเรามีแม่พันธุ์เพชรเวียงพิงแล้วมีพ่อพันธุ์หลายตัวของที่ฟาร์มเราแล้วทำให้เรามองความเด็ดขาดว่าแม่พันธุ์แต่ละตัวของเราเนี่ยจะเหมาะกับการใส่อะไรยังไงได้เลยใช่ไหมคะ
คือ ตัวนี้ครับ
ค่ะ
ไม่ต้องปรับแล้วครับ ตัวนี้ใช้เลย
อืม
นี่ประเภทพร้อมใช้ครับ
ค่ะ
อยู่ที่ว่าเราจะชอบสายไหน
อืม
เนี่ยผมก็ชอบสายทองสุกผมใช้บริการเจ้าหมูครับ
อืมเอาหมูใส่
ใช่
หมูนี่เป็นพ่อพันธุ์ที่จ่ายลูกค่อนข้างดีเด็ดขาดทุกตัว
ถือว่าดีเลยครับ
เพราะว่าเห็นที่ฟาร์มนี่คือล็อตนี้คือจะเป็นลูกของหมูเยอะค่อนข้างพอสมควรเลยตัวนี้ก็จะใส่หมูตอนนี้เขาท้องอยู่ไหมครับคุณปอม
ครับ ใช่เลยครับใช่ครับ ผ่านรอบไปแล้วครับ
ผ่านรอบ
ครับ
ก็รอพร้อมอีกครั้งหนึ่ง
รอใช่ครับ
โอ้แต่ตัวนี้เขามีความพร้อมไม่ต้องอะไรมาก
แม่ควายเฟรมนี้คือเต็มที่ครับ
สังเกตได้นะคะหลังค่อนข้างที่จะตรงมากเลยเป็นแผ่นกระดานเลยอะค่ะไม่ว่าจะเป็นแข้งขาของเขานะคะหน้าอกของเขา
ครับ ครับ
คุณแม่ชอบมากเลยคือเรื่องผิวพรรณของเขาอะ
ครับ
มีความเนียนกริบและนุ่มละมุนมากเลยอะค่ะผิวเนียนมากเลยอะ
คือ สมัยแต่ก่อนเขาบอกว่าการนอนน้ำใส
ค่ะ ค่ะ
การได้เล่นโคลน นะครับการเล่นโคลนเล่นอะไรอย่างนี้แต่ของผมคือผมใช้หลักการตรงที่ว่าให้น้ำ สม่ำเสมอ
อืม
ครับให้น้ำสม่ำเสมอหมายความว่า ควายเขาเป็นสัตว์ขี้ร้อน
ค่ะ
เขาเป็นสัตว์ขี้ร้อนแล้วก็ระบบฟาร์มของผมคือผมใช้ระบบสเปรย์น้ำ
อืม
เนื้อก็จะฉ่ำ ผิวดี
ก็ อืม
ครับผิวดีผิวพรรณก็จะออกเกลี้ยงเกลาสวยงามครับ
ค่ะ โหแต่เนียนมากเกลี้ยงมากเลยเหมือนกันให้เหมือนเขาก็อาบน้ำของเขาเหมือนอาบน้ำบ่อยๆอย่างนี้แบบเป็นสปริงแบบว่าเหมือนละอองน้ำพ่นของเขาเพราะควายนี่ควายกับน้ำเป็นของคู่กันจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ควายขาดน้ำไม่ได้นะคะตัวนี้ก็ประมาณกี่ปีนะคะคุณปอม
ครับ ฟันขึ้นคู่ที่สองครับน่าจะ3
ค่ะ
ปีกว่า
โอ้3 ปีนิดๆนะคะเขายังสามารถเจริญเติบโตไปได้อีกไกลและสามารถตอนนี้คือเขาพร้อมที่จะมีลูกแล้ว
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
พร้อมที่จะมีหลายๆอย่างมีความพร้อมในตัวของเขาคือจบเหมือนกันจบกับตัวนี้คือเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นสรีระของเขาโครงสร้างเหล่ากอของเขามาโห
ครับ ใช่ ใช่ครับ
อย่างที่กมลพันธ์ฟาร์มนี่คือเขาจะเน้นแม่พันธุ์ที่ สายเหล่ากอมาก่อนความเป็นอมตะ
ถูกต้องครับ ครับ
ที่ผ่านมาแม่ดาวเรืองก็สายดาว
ใช่ครับ
GP ก็ถือว่า มีเป็นตำนานเหมือนกันแล้วก็มาทางสาย
ใช่ครับ บิ๊กอุทัยครับ
บิ๊กอุทัยก็เป็นเหล่าถ้าเจาะลึกไปจริงๆก็โหต้นสายนี่เหล่าทองสุกเหมือนกัน
ครับ
โห
คุยได้ยันรุ่นปู่รุ่นย่า
คือพี่ว่ามันเหมือนเป็นอมตะจริงๆเลยนะ
ครับ
แม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่เป็นนั่นไปแล้วอะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังมารุ่นสมัยใหม่เจนใหม่ๆแบบวัยรุ่น20ตั้งแต่20ปลายๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ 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 ใช่ครับ
คือเขาก็มาทางสายนี้ค่อนข้างและที่สนามการประกวดขาดสายบิ๊กไม่ค่อยจะได้เหมือนกันเลยนะคะเนี่ยจะบอกว่าจะลองไปแอบจิกดูนมสาวนี่ไม่กล้าเลยนะคะตัวนี้เขาค่อนข้างที่จะยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะคะแต่สังเกตได้นะคะไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ชอบเขาของเขามากเลย
ครับ ครับ
ขอจำหน่อยนะเพชรเวียงพิง เขาของเขานี่นะคะดูนะคะเหมือนเขาเรียกว่าเขาแบบตั้งไปอย่างเงี้ยความสวยของเขาหน้าตาของเขาจมูกเป็นสันเลยอะค่ะดูนะคะโชว์หน่อยลูกโชว์หน่อย โชว์หน่อยลูก นี่นะคะ โชว์หน่อยโอ
อัตลัก้ษณ์ครับชัดหมด
ใช่ค่ะดูตาแต้มแก้มจ้ำ
marking ครบแล้วครับ
โอ้สันคอแล้วก็ช่วงไหล่ของเขาจะ smooth มีความ
ใช่
smooth ในตัวของเขาแต่ละตัวเลยค่ะเนี่ยคุณแม่ชอบเขามากเลยนะคะแล้วก็ ช่วงสันนี่ตรงนี้ เอกลักษณ์แต่ละตัวสายพันธุ์นี่ไม่เหมือนกันจริงๆเลยนะคะลำตัวก็ยาวตัวนี้ยาวถ้าสายบิ๊ก
ครับ เท้าความไปถึงแม่เขาหน่อยนะครับแม่เขาก็คือ
ค่ะ
เป็นแม่ควายเก่าๆของอุทัยแต่ว่าทรงคุณค่าจ่ายลูกสูงใหญ่ทุกตัว
แม่ควายบ้านๆหรือว่า
ก็เป็นของอุทัยเลยครับ
เป็นควายพื้นบ้านอุทัยเลยโอ้
ครับ ใช่ เป็นแม่หลักของบ้านหลังที่ผมไปได้มาก็คือถ้าเป็นตัวผู้ของแม่เนี่ยครับสูงเกิน170หมด
ค่ะ ค่ะ โหไม่ธรรมดาเลยนะคะเนี่ย
ตัวเมียสูงเกิน150หมด
โหไปอยู่ตรงไหนของอุทัยนะคะเนี่ย <laughs> อยู่ตรงไหนของอุทัยนะคะพ่อพันธุ์ที่สูง170แล้วแม่พันธุ์ที่สูง150นี่โหยากมากเหมือนกันนะคะเนี่ย
คือผมอาศัยโชคดีครับ
โอ้โห อย่างนี้ไม่อาศัยโชคดีอะยิ่งกว่าความโชคดีอีกอะค่ะคุณปอม
โชคดีมีเพื่อนดีทีมงานดีครับ
มี เลยได้สิ่งดีๆเข้ามาที่ฟาร์มให้ฟาร์มเราด้วยหลายๆอย่างแม่พันธุ์ดีพ่อพันธุ์เด่น
ครับ
ลูกไม่ต้องพูดถึงนะคะอนาคตว่าจะไปยังไงมากกว่า
ก็ เราลบความกังวล
ค่ะ
ได้ในหลายระดับครับ
อืม
ตรงนี้ก็คือต่อยอดง่ายพัฒนาง่ายเงี้ยครับ
อืม
คือเราไม่ได้เริ่มจาก F1 F2 ขึ้นมา
เรา F3 เลย F3 F4
ครับ ครับ
อย่างนี้นะคะคือถ้าอย่างคุณปอมนี่คือเขามีความพร้อมหลายๆด้าน
ครับ ครับ
นะคะอย่างบางท่านนะคะไม่มีความพร้อมหนึ่งอาจจะขาดเรื่องทุนทรัพย์
ใช่ครับ
ก็ต้องค่อยๆเริ่มจากควายตัวเล็กๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆไต่เป็น
ครับค่อยๆไต่ขึ้นไป
F1 F2 อะไรเงี้ยพอแบบ
ครับ
F3 ก็เริ่มจะสไตล์ค่อนข้างที่จะ
ครับ
140อะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ต้องอาศัยความอดทนแล้วก็ความพยายามมากนะคะอันนี้สำหรับอย่างคุณปอมนี่คือมีความพร้อมทางด้านทุนทรัพย์พอสมควรแล้วก็สถานที่
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
แล้วก็การจัดการที่ดีอะไรอย่างนี้มันก็ทำให้เจริญเติบโตที่เร็วนะคะอันนี้คือถ้าใครอยากเลี้ยงควายก็คือเราจะต้องมองตัวเราเองก่อน
ครับ สำคัญสุดคือที่เลี้ยงครับ
ใช่
ที่เลี้ยงแล้วก็ถามใจให้มันชัดเจนว่า
ใช่ค่ะ
เราไม่มีสิทธิ์เบื่อง่ายๆนะ
อืม
คือถ้าเราเลี้ยงแฟชั่น
ค่ะ
เลี้ยงตามเขา
ค่ะ
เรามองปลายทางที่หลักล้าน
อืม
เราจะทุกข์
ทุกสิเพราะว่า เราไม่มีความพร้อม
ครับ
ใจไม่ได้แล้วล่ะ
เราจะทุกข์
ใจไม่ได้เราก็จะมีความทุกข์อันนี้คือจะไปยังไงต่อเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบนั่งคิดทุกวันเราเลี้ยงควายก็จะไม่มีความสุข
ครับ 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 ไม่มีความสุข
แต่ถ้าเราแบบโหเราได้มองเห็นความพัฒนาการของเขาอะไรเงี้ยจากลงทุนแบบ5 หลัก6 หลักอะไรอย่างนี้
ครับ
ค่อยๆแบบไต่ step ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีความสุขเราไม่เครียดไม่ทุกข์ไม่อะไรเนาะ
ครับ คืออย่างผมเองนะครับ
ค่ะ
การมาทำฟาร์มควายเนี่ย
อืม
ผม ผมทำฟาร์มช้างอยู่ละ
ค่ะ
เพราะผมทำฟาร์มควาย
อืม
ผมมองไว้อย่างนี้คือว่าความสุขส่วนตัว
ค่ะ
สุขยังไงเหมือนการใช้เวลาว่างๆของผมเนี่ย
ค่ะ
ให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นอีก
อื
ครับ
ม
จากธุรกิจหลัก นี้ก็เป็นเรียกว่าธุรกิจรองเสริม
โหแต่ตอนนี้มันก็ใกล้เคียงกันแล้วนะคะกับธุรกิจหลักเพราะว่าสัตว์ใหญ่เหมือนกันวิธีการเลี้ยงก็ค่อนข้างที่จะเหมือนกันเหมือนกันเลยโอ้การจัดการอย่างนี้ก็
ครับ ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
เหมือนกันเลยไหมคะหรือว่า
ควายนี่ง่ายครับ
ง่ายกว่าช้างอีกเหรอคะโอ
ครับ ครับ
้
ผมจะบอกพี่น้องนะครับไปยังพี่น้องเกษตรกรนะครับถ้าคิดอยากจะเลี้ยงควายงามนะครับหรือควายพัฒนา สถานที่เลี้ยงรูปแบบการเลี้ยงสำคัญไม่น้อยกว่าสายพันธุ์ครับ
อืม
คือควายประเภทพวกนี้นะครับ เลี้ยงทั่วไปไม่ได้
อืม
1โรคภัยไข้เจ็บ
อืม
2แมลง ทุกอย่างครับ
ใช่สังเกตได้นะคะควายที่นี่ผิวเนียนทุกตัว
ครับ
และ เขาจะมีกล้ามเนื้อในส่วนของเขาแบบแข็งแรงมีความแข็งแรงไม่เทอะทะไม่อะไร
ครับ ครับ
มีความเป็นหุ่นดีถ้าเป็น
ครับ
คนก็จะสามารถส่งเข้าประกวดนางสาวไทยอะไรได้นะคะแต่ละตัวของเขามีเอกลักษณ์ประจำตัวของเขามีจุดเด่นของเขาอะไรเงี้ยเขามีความสวยจริงๆเลยนะคะทั้งช่วงลำตัวลำคอของเขาจะยาวเป็นระหงเลยอะไรอย่างนี้ไหล่หน้าของเขา
ครับ ครับ
มีความ smooth เหมาะกับหลังอะไรเงี้ยแล้วช่วงหลังลงไปก็คือจะค่อนข้างที่จะเป็นไม้กระดานเลยหลังตรงเขาบอกว่าตามที่หลายๆท่านแนะนำก็คือ
ครับ
จะต้องหลังตรงทรงสี่เหลี่ยมเป็นตู้เย็น
ค รูควายงามของผม
ค่ะ
ที่ประสบความสำเร็จแล้ว
ค่ะ
มีอยู่ทุกภาคนะครับ
อืม
เสียงเดียวกันเลยควายมันจะงามมันต้องดูได้ทุกมุม
อ่า
ดูด้านหน้าก็งาม
ใช่ด้านข้าง
ด้านข้างก็งาม
ด้านหลัง
ด้านหลังก็งาม
อืม แต่พี่มองด้านข้างเขาก็งามงามแบบมีมิติของเขาอืม
ครับ ตำราเขาขีดเขียนไว้แล้วครับ
ค่ะ
ครับ
โหจุดเด่นจุดอะไรนี่แบบ สวยงามทุกตัวสายตาเหมือนเป็นเหยี่ยวเลยค่ะในการมุมมอง
ท้าย ครับพื้นที่บรรจุกล้ามเนื้อ
อ่าค่ะโหแล้วหลังตัดด้วยนะคะด้านหลังจะตัด
นี่ครับ
นี่ด้าน
ที่รอความสมบูรณ์ก็จะขึ้น
เนี่ยค่ะด้านหลังจะตัดนะคะ
รอความสมบูรณ์ก็จะขึ้น
นี่ช่วงสะโพกของเขาเนี่ยโห
กีบ
กีบเท้า
แข็งแรง ครับ
นี่แล้วก็ช่วงท้ายช่วงตูดช่วงก้นของเขานะคะ
กระดูก
<laughs> ช่วงบั้นท้ายของเขาอะไรอย่างนี้
ครับ
โห
ครูบาอาจารย์ทางหลายๆภาค
ค่ะ
บางท่านก็มองไม่ใช่แค่ความสวยงามนะครับอาจจะเป็นความเชื่อเรื่องขวัญเรื่องอะไรหลายๆอย่าง
โอ้แต่โซนภาคอีสานนี่เขาจะเน้นเรื่องขวัญเหมือนกันเนาะคือเป็นความอันนี้เป็นความเชื่อนะคะบางท่านอย่างภาคกลางเราก็จะไม่ค่อยเน้นเรื่องนี้
กับการเลี้ยง ครับ ผม ส่วนตัวเองผมก็ได้มาเยอะนะครับ
เรื่องขวัญใช่ไหมคะ
ครับแม้โทษนะครับแม้แต่สรีระของ
อ๋อ
อวัยวะ
อืม
นม
อืม
ครับแต่สำหรับตัวผมคืออย่างที่ผมพูดนะครับ ความลงตัวของควายและเหล่ากอต้องมาก่อน
อืม อืมแต่ไอ้เรื่องขวัญนี่มันถือว่าเป็นความเชื่อเนาะ
เป็นเหมือนความเชื่อครับ
ใช่เป็นความเชื่อของเขาของแต่ละท่านเหมือนเป็นแบบเครื่องบำรุงจิตใจอ่ะ
เรา ไม่มิบังอาจลบหลู่
ใช่ค่ะมัน
ครับแต่ว่าเรา ด้วยความที่ว่าเราสมัยใหม่เราเชื่อ
อืม ค่ะ
แต่เราไม่ได้ละเอียดขนาดนั้นเนี่ยครับ
อืมเพราะว่าขวัญแต่ละขวัญนี่มันขึ้นได้ทุกตัวทุกที่เหมือนกันนะคะ
ครับ ครับ
คือเราไปยึดติดตรงนั้นก็มันแล้วแต่ความสบายใจของแต่ละท่านด้วยอะไรด้วยแต่ตัวเนี้ยคุณแม่ชอบตรงเรื่องไม่ว่าจะเป็นช่วงตรงนี้ของเขา
ครับ แต่อย่างปอมเองก็คือปอมคัดจากเหล่ากอ
ค่ะ
ครอบครัวของเขา
เน้นเหล่ากอ
ญาติพี่น้อง
อืม
เคยให้ลูกยังไง
ค่ะ
ขี้เจ็บขี้ไข้ขี้โรคไหม
อ
มีความลำบากืไหม
ม
อัตราการจ่ายลูกเพศผู้เพศเมีย
โห
อะไรประมาณนี้
ละเอียดละเอียดมากเลยนะคะเนี่ย
ก่อนจะควักตังจ่ายครับแล้วควายทุกตัวมี
อืมการ
story นะครับคือผมต้องอ้อนวอนนะครับไม่ได้ว่าเฮ้ยผมมีตังหรือว่าใครมีตังแล้วเดินไปซื้อเขาง่ายๆครับนี่คือมนต์เสน่ห์ของควายงามที่พัฒนามาไม่รู้กี่สิบปี
ค่ะ อืม อืม
กี่ไม่รู้กี่ gen ของคนนะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวมองอย่างนี้ครับ
โหนี่ ที่บอมระบุมาเมื่อกี้นี่คือเท่ากับว่าละเอียดมากเลยนะคะดูทั้งเรื่องสุขภาพของเขา
ครับ ครับ
พี่น้องของเขาว่าเป็นป่วยเป็นอะไรอะไรยังไง
ครับ ถ้าตระกูลขี้โรคนี่ก็ไม่เล่นครับ
อ๋ออันนี้คือ
ตระกูลขี้โรคไม่เอา
บางท่านก็มองข้ามตรงจุดดูเฉพาะรายตัวบุคคลเลย
ครับ บางตระกูลก็จ่ายลูกติดติดติดให้ลูกที
อ๋อ
งี้ครับ
อืมถือว่าดีนะถ้าจ่ายลูกติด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 ถี่ทุกปีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ นอกจากเราจะจัดการเก่ง
อืม
แต่เรื่องสายพันธุ์น่ะ ผมไม่มีสิทธิ์จะไปยุ่ง
อืม
เพราะฉะนั้น สายพันธุ์เหล่ากอของเขาเขาให้มายังไงมันก็ได้อย่างนั้น
อืม
แต่หลังจากนั้นกับการเลี้ยงการจัดการอย่างตัวนี้ครับ ดูผิวควายฟาร์มผมครับ เป็น smart farm สมัยใหม่อาจจะดูเหมือนยืนลงแต่ไม่ใช่นะครับผมมี feel ผมมีพื้นที่ให้เขาเดินเล่นวิ่งเล่นโคลนเล่นน้ำตามปกติตามธรรมชาติ
อืม
แต่ของผมมันจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่
ค่ะ
ในฟาร์ม คือผมไม่ปล่อยทั้งวัน
อ๋อ
ครับผมไม่ได้บอกว่าการปล่อยทั้งวันดีหรือไม่ดีแต่วิธีนี้มันเหมาะสำหรับผม
อืม อืมอืม
เหมาะผมคนงานผม ถ้าปล่อยทั้งวันเราก็ต้องเดินตามทั้งวัน
อืม
อย่างนี้ครับ
อืมเราก็แบ่งเป็นเวลาให้เขาอะไรอย่างนี้บ้าง
ใช่ไป relax ไปเล่นไปอะไรแต่ถ้าช่วง
อืม ทำให้
ผสมเนี้ยผมไม่ปล่อยเพราะอัตราการหลุดง่าย
ค่ะ อืม
กระโดดคลองบ้างอะไรบ้าง
อืมอืมอืม
เพราะตามตำราที่เราศึกษามาโอกาสเป็นพวกนี้ หยอกล้อเล่นกันแรงบ้าง
อืม
ก็อาจจะหลุดได้ของเราพอชัวร์ปุ๊บ
อืม
ตอนนี้ถ้าอย่างเพชรเวียงพิง ผ่านรอบเจ้าหมูก็เหลืออัลตราซาวด์ขั้นตอนสุดท้าย หลังจากนี้ body score ต้องขึ้นอีก
อืม
เพื่อความสมบูรณ์ของลูก
เท่ากับว่าอย่างนี้เราต้องมีการ regis จด
ถูกต้องครับ
บันทึกอะไรอย่างนี้ไว้ทุกตัว
ครับ พอเราทำเป็นประจำความเคยชิน
ค่ะ
อย่างตอนที่ของผมไม่ท้อง ของ body score ผมจะลดลงเพื่อการเจริญพันธุ์
อืม
สืบพันธุ์ ท้องอีกปุ๊บ เพิ่ม
อืมอืม
ความสมบูรณ์เข้าไปอีก
ค่ะ
ครับ ดูลูกควายก็จะสมบูรณ์ ครับ
อืมอันนี้คือเทคนิคง่ายๆนะคะคือถ้าเขายังไม่พร้อมเราก็พยายามให้เขาควบคุมเหมือนควบคนนะคะควบคุมน้ำหนักเขาหน่อยอะไรอย่างนี้
ครับ ครับ ใช่ช่วยเขาหน่อยครับ
แต่เวลาเขาพอรู้ว่าตั้งครรภ์เนี้ยเราก็ให้อาหารบำรุงให้เขาก็
ครับ เรารู้ระยะจากการตั้งครรภ์ไปจนถึงคลอด
ดูแล ใช่ค่ะเราต้อง
ความสมบูรณ์จะประมาณไหน
ให้อาหารเขาเสริมบ้างอะไรอย่างงี้บ้างเพราะว่าเขาเหมือน two in one อะไรอย่างนี้เพราะว่าเขาท้องด้วยอะไรด้วยนะคะ
มีครับมีครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เหมือนกับคนเราเหมือนกันนะ
ใช่ครับ
วิธีการดูแลอะไรอย่างนี้โอ้โหทั้งเรื่องสุขภาพเรื่องอะไรที่นี่มีการจัดการที่ดีมากเลยนะคะนี่
ครับ ครับ
สายต่างของเรานี่ที่เรานำเข้ามาก็คือเราคิดว่าลูกควายยักษ์
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆเนี่ย อาจจะมีพื้นฐาน
อืม
มาจากควายเหล่านี้
อื
ที่เป็นโครงสร้างที่ใหญ่
ม
แล้วการเลี้ยงลูกเนี่ยคือเต้านมเขาใหญ่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะน้ำนมจะเยอะดังนั้นคือการที่ควายจะใหญ่1พันธุกรรม2การเลี้ยงดูน้ำนมจากแม่ดังนั้นคือเราก็จะมีบางส่วนที่นำเข้ามาเป็นควายสายต่าง
อืม ค่ะ อืม